ชุบนี่เรียบร้อย มันมาแต่ไสวะ
มันก็เต้นมาแต่
มันมาแต่พุ่นละมาแต่บ่อ
ซื้อของ
อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง ค่ำคืนนี้ หลังจากฝนตก
เอาไฟน้ำแม่บ่
มาไต่กบพี่น้อง
ไม่ไปเลย ใส่เดียวก็ได้ดอกกระเซ็น
ใส่
นี่เลย
เป็นไงบ่
แต่ ยังอยู่เด้
โอ้
สาเมื่อคืนบ่ออกมาหลายปานนี้
นี่ครับพี่น้อง
โอ้บ่แม่นลืมปิดคอกบอยู่บ่ คือพ่อ
กินแล้ว
โอ้โลแล้วดิ
นี่ หาจับกบบ่ยากครับพี่น้อง นั่น
มาอีกแล้วว้ายคือจัง นี่มันกบเลี้ยงเด้อนี่เด้อ กบปล่อย เนี่ย ขา
ปาดตัวใหญ่
ขาหัก ดีเด้อโอ้ยพ่อ
ใช่
นี่
คุบเอา
ตบแม่
เนียนอยู่บ่
คุบนั่นแหละนั่นแหละ
เขียดตะปาดบ่
นั่นแหละกบ
บ่ มีเขียดตะปาดดอก
ว้าย
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ไอ้น้อยนี่แหละได้การกบหน้า
กบหน้า
ครับ 100%
มันนี้วันที่เท่าไหร่ที่5หมู่นี่ คืนวันที่5มีนา2564ครับต้องบอกวันที่พร้อมเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าเอาคลิปเก่ามาลง
พูนนั่งอยู่พุ่น
ห่วย
เฮ็ดได้ไหม
โอ้เป็นแต่ทางสูง
ใส่
นั่น
เนี่ย
ใส่ใส่
นั่น นั่น
ได้บ่ได้ถือบ่ถือไปแล้วไปแล้ว ไปใส่วะเฮานี่ไปใส่วะขาเฮานี่ ไปกินตัว
นะ
โอ้ย
เสียงดีแต่ว่า
โอ้ย
พุ่นตัวนึงนั่งหาอยู่
เฮ้ย ตกใจเบิดว่ามัน
โอ้ย ผมถือมาอย่างนี้ หากันจับตื่นมาถือมาอย่าง
จับไผจับมันมันบ่มีไฟ
ไม่ใช่ มันตัวใหญ่ด้วยมัน โอ้ โอ้
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ลูกไผ่มาหา
มื้อนี้ลูกไผ่บ่อยู่ย่างหาผู้เดียว
<laughs> ไม่นี่
มาหาผู้เดียว
สิได้หมานคือลูกไผ่หาบ่เนาะ
ปกติมันได้เมื่อ2 โลมันเด้อ
ลูกไผ่มันตาดีเนาะ
โอ้มันแจ็คพอต เอา
เขาบ่ได้ถึง2 โลได้อายมันเด้นี่
ลูกไผ่มันตาดีเนาะ
ฝนตกฝนตก
หน้าตาบ่ดีเลยตาบ่เห็น
ผมใส่ยีถอดเกลือกินนั่นแหละ
พุ่นตัวนึงตาเดียวมากมากเลยค่ะ
เนี่ยไม่ต้องตกใจผมสิล่ม
มันเป็นครบกระดูก
ได้บ่ได้หนึ่งสองสามต้นเขาบู๊ย จังหวะดีใช่ปะ จังหวะสุดยอดเลย อย่าเต้นลูกอย่าเต้น
เนี่ย
มวนปานใด
อย่าให้หลุดมือนะ
นี่ โอ้โล่เลยเด้ เกือบฮะ
ได้เซยบ่
ตัวใหญ่ด้วย เขาอาจารย์พานมัน โอ้
โอ้โหเสียงดี
โอ้ โอ้โอ้บ่เฮ็ดแห้งเลย
คน วิธีการจับกบพี่น้อง หลังจากฝนตกมื้อนี้
ห้องดีจ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวบ่แม่
มันผิดทางก็ได้ ค่ะ
<laughs> ฝนตกพี่น้อง
โอ้ยลูกไผ่นี้คือเป๊ะเป็ด
มันเป็นอีสวยมันบ่ใจเกิดดิ
นั่น เนี่ยภาพผมใส่เห็นหยัง มันก็จะเป็นตะดินแห้งจ้ะ โอ้หุ่น เลี้ยงเด้อเฮ้อ
อ่ะอย่างมาอีกบ่อหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นบ่อหอย
ปาด
หอยโข่งก็อยู่นี่แหละมาดูครับว่ามันกินอะไรยังไง
เฮ้ยปาดบ่หอยวะนี่
นี่หอย
ปาด
นี่บ่อหอยเบิ่งเตี้ย
เป็นหมื่นๆตัวพุ่นน่ะ
เบิ่งเตี้ยใบตองกล้วยมันกินจนแว่งเงินว่านั่นนะ คล้ายๆกั
ของโปรดเลยเนาะ
บม่อนเลยอ่ะ นี่
นะ
หอย
เปิดมานี่
นี่
อันนี้ พ่อไว้เห็นบ่นี่
บ่ได้เพาะ
ได้เลย
นี่เพาะตามธรรมชาติ
เกิดนี่วะ บ่มีดอก
นั่นดิตัวนึงแม่ เอามือนั่นช่วยสบาย อย่าเกาะลูก
เกือบแม่ นั่นเกือบแม่
มีรอบสองอยู่ ผมก็สิถอด
นี่ครับหอยโข่งแล้วก็หอยเชอรี่ นี่ฮะ
เอาของ
มันน่ากินแบบนี้อ่ะ
มันมีแต่
นี่เบิ่งที่ล่ะ
อันนี้
ตัววิ่งจริงกัน
อ๋ออาหารนี่มาพอเอาเข่ามาให้
เขาว่าเนี่ยมันกิน
อ๋อ
เกิด
นี่หอยโข่ง ซัมปิ้งกับหอยเชอรี่
มันกินหญ้า
นี่หอยโข่งนี่ เอาฟางให้มัน
ปิดบิน
จับ เบิ่งโต๊ะก่อนนะ นี่ครับ นะ
ตัด <laughs> เกือบ
นี่หอยโข่ง
อันนี้เป็นอย่าง
โอ้ยหอยนี่ดกเนาะ สมกับเพาะไว้ตั้งแต่พูนมาแม่ นั่นถือบ่ได้ผลติ บ่นี่แสนตัว
ดึง
แสนหนึ่งพอดีขายตัวละบาท
นี่หอยนี่มึงที่ละแป้น
หอยจูบแห้งคัก
แป้นหอยจูบ
ตัวอ้วน
พี่ข้างล่าง
สุดยอด เลี้ยงแบบธรรมชาติ ผู้ใดเห็นก็ บ่หยังละ
เป็นกบบ่วะกบไปหน่อยเนาะ
กบ โอ้ตาดีใช่ปะ
นี่ บ่อยากกบก็ได้
นี่เดี๋ยวนี่ตัวนี้
เซ่
นี่ดิเอา
เอา
เปลี่ยนมาแต่ไกล นั่นเดี๋ยวตัวนึงพ่อนี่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 
คุบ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  คุบ
มันบ่ติงแล้วแม่ เข้าปาก
หายแต่ละอุ๊คุบนั่น้
เอา เอาโอ ย โอ้ยว้าวว้าวว้าว
ปุ๊บ ยึบนั่น
เฮ้ยนี่ว่าแม่มซอยได้
มา ปล่อยปล่อยโอ
โอ้ยเก่งเลย้วะ
กี่คนอีก
แล้วพ่อเก่งเลยวะตัวนี้ เจอว่าแม่มสุดยอด
เอาไป
เฮ้ยสองลูกจะจ้า
อันแม่นกบบอล
นี่แหละครับบรรยากาศหลังฝนตก
นี่ตัวหนึ่ง
นี่
นี่
มันจะคุบหรือผมจะคุบ คุบไปเลยเอามันก็สู้ สู้บ่ฮะ
โอ้ยโอ้ย รุดซ้ำ
พ่อ นั่นน่ะ นั่นน่ะ บักใหญ่เลยหุ่น
แม่หยองยางขามหัวมันไป มันไม่สิโดดมา
มันคือ
นี่ มันแมบแล้ว เอาเลย เอาจัดไป
ป้องกัน
สองชั้น ป่านนั้นยังออกอยู่
กบน้อย อึ๊บ เอา นั่นละนั่นละเฮ้
ของแท้นี่ของแท้ แข็งแรงเลยว่าตัวนี้วะ
อุ้ยออกอีกแล้ว
อุ้ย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 
เอาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บพ่อจับใจผมเนี่ย
ไป
มันเตรียม
สัว
มันหล่นของพี่น้อง
สัว สัว
มันหล่นของ
สัว
อุ้ยอุ้ย
มันหล่นของมันหล่นของ
ตัวนี้ไหม
ไปเอาไปซังไปเทก่อนไปจังมาอีกรอบหนึ่ง
แข็งแรงมากเลย
ไปเอาไปซังก่อน
อ่ะ
จังไปเท
โอ้มันหล่นของพี่น้อง
เงียน
เออไปเทซังก่อนไปเอาไปซังก่อน
โอ้
เดี๋ยวมันสิ
โอ้หนักเต็มของแล้ว
ภาพเดียวได้สอง
โอ้ แข็งแรงโหดด้วยศึกษานี่เนาะ
มันแข็งเลย
สุดยอดเลย กบนาเนาะจังซี่ล่ะ ธรรมชาติมัน
โอ้มันนี่ฝนตกมันพี่น้อง ทำลายสถิติมาดูว่าจะได้กี่โล อึ๊บนี่ โอ้เกือบ3 โล หักของออก
สองขีด
เอา ของ2 ขีดประมาณ2 โลครึ่ง ใช่ไหม
2 โลครึ่งพอดี
2 โลครึ่งเอาเท
เอาบิงปิดไว้ก่อน
ลง
บิงเอามาไว้ล่ะ
อ่ะ
มัน
เทเลย
ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันโดดออกได้ได้ทางนี้
นี่ครับใส่เวลาเป็นชั่วโมงครับจับกบจากธรรมชาติ
เอาวิงปิดไว้ก่อน
อ่ะโอเค ไปอีกรอบหนึ่ง
คือว่าเต้น นะ ตัวแรกครับ ในรอบสอง เครียด
<laughs> อยาก พี่ตะปาด เอาคือกาจับ เอ้ยคุณชิงลูก
มันนับ เนี่ย หนักหนัก จะบานบ่เตือน ไปซะละ
เฮ้ยคุณชิงลูกว่ากาจับเลยนะ
ผมก็ว่าสิบ่จับนั่นแหละ
ก็ว่ามันกบ
โอ้ยใส่เต็มมือเลยแน่นอน
ไปจ้อย
ฟังเสียงอุ้ยว่าซั่นยังบ่เห็นหุ่งอยู่
มันบ่เต้นอีก
ใส่บ้างกันนะ
ว่าผมอยากผมเฝ้าอีกป้ามันสิตัวใหญ่แท้
บ้างกันนะ
อุ้ยกบอีหลีล่ะ
เออว่ะมันคือว่าเต้นว่ะ
เออ
จับบ้างกันนะ
ป้าดบ่มือหันผมเฝ้าเด้
ไฟ
อุ้ย
ขออนุญาตยันใจกีตาปาดอีก
แม่น โอ้มันคือจังตัวใหญ่แท้จับบ่ได้เด้อ
นั่น
แม่
อย่าให้โดดออกเด้
โดดเฝ้าเด้นี่
เอาไปยีหัว
สงสัยมันไข่ว่ะ
หือ
บ้างกันนะโอ้เหลืองไหม
กบปะไดสิว่าเขียดตะปาด
ปื๊ดเบิ่งเนี่ย
นี่ครับพี่น้องกบบ่ได้เลี้ยงนะครับนี่กบจากธรรมชาติ
นี่แหละ
เบิ่งท้องมันโลดนี่จมูกมันกินหยัง
ผมว่ามันเขียดแต่บาดนะมันบ่ตีง
มันฟังไฟเนาะ
ย่านเฝ้า
เร่งมาตะปุ่นไว้นั่งเขาเมาอยู่
เอ้าเข้าไหมลูก
อย่าเด้อว่าอย่าโดดก่อนเด้อว่า
ตัวเดียวเกือบโลพุ่นตัวนี้ ลองออกก่อนบ่ได้
อ้อมไปพุ่นเลยบ่
อ้อมไปได้
น่าจะเบิดละมั้ง บ่ไปเขาบ่พุ่น วางต้อง
ไปโอเคซ้ำนี่แหละ
ฮะ
ซ้ำนี่แหละพ่อ
บ่ได้ใส่
ไปมื้ออื่นหาต่ออีก
เป็นใส่มื้ออื่น
อ่ะ วันนี้ก็ได้ประมาณ3 โลครับพี่น้อง ติดตามตอนต่อไป เข้าบ้านแล้ววันนี้วันที่5 มีนา 2564อัปเดตณมื้อนี้ เก็บเล็กผสมหน่อยไปครับ นี่ครับสำหรับมื้อนี้ กบจากธรรมชาติไม่ได้เลี้ยง ยังมีบ่ จับกบในบ่อปลา นั่น
นี่กบนาแท้ กบนาแท้ 100% เลย ได้เสย
ยายต้องนอนบ่ทันนี่ล่ะฝนตก
ว่ากับผลงานมื้อนี้4 โลเกือบ5 โล หักออกวัน2 กิโลประมาณ3 กิโลครับวันนี้ อ่ะโอเค ไปแล้วครับ